โอ้อะหยังพี่แหนนเป็นอย่างนี้ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้
วันนี้มีรายการพิเศษเลยฉลองฉลอง
ฉลองอะหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะอู้ให้ฟังเนาะ
เอ๊ะเรื่องอะไรนะ
วันนี้ พี่แนนจะฉลองหน่อยเนอะเดี๋ยวนี้นะต้องเพิ่มปลามานี่ละปด เอาปลามาฉลองนะวัน ถ้าอันก่อนที่พี่แนนจะฉลองนะบอกเด้อเนอะเดี๋ยววันขอให้ไปพบกับอันผู้กำกับติงตองของพี่แนนเนาะผู้กำกับติงตองกับ พระเอกร้อยล้านผู้กำกับติงตองร้อยบาท แล้วก็ขอไปพบกับมันสองสองคนนะก่อนเนาะครับเนาะที่อยู่เมืองนอกก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็มาแปะกับพี่แหนนทำไม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ คลิป พิเศษคลิปด่วน
แมน
เอาอย่างไหมอย่างวันนี้
มาขอบคุณใน
หนึ่งร้อย subscribe ผ่านไปแล้ว
หนึ่งหนึ่งร้อยร้อยกว่าแล้วตอน
อ่าก็ต้องขอขอบคุณของกรรม
ครับผม
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม แล้วก็ เดี๋ยวนี้ผ่านหนึ่งร้อยละ
จะเห็นอย่างต่อ
ขอผ่านหนึ่งพัน subscribe
โอ้
หนึ่งพัน subscribe แล้วเราจะไปทำโปรเจกต์ของเรา ลงทานอาหาร
แมนครับแมน
แล้วก็คอนเทนต์จะเป็นยังไงรอติดตามกันถ้ามันถึงหนึ่งพันเนาะ
ครับผม อืม ช่วงนี้พวกผมกับว่าค่อยได้เฮ็ดเนาะมีแต่ทั้ง พี่นานเพิ่นเนาะ
อ่าตั้งพี่หนาน
ทั้งพี่นานเพิ่น
ทำคอนเทนต์ฮื้อเนาะทำอาหาร
ครับผม
ก็ฝากไว้ตัวเขามีไม่ได้มีสอง playlist นะ
ว่า
playlist หนึ่งเป็นของพี่หนาน
อืม
ชื่อ playlist ว่า แรงนี้กินหยัง
แรงนี้กินหยัง
เออแล้วของเฮานี่เฮาก็เนี่ยอย่างได้มานักเฮาจะไปไปจิม
แมน
หาอย่างแปลกๆมากิน <laughs> ก็เลยมีชื่อว่า ลองจิมกอย
ลองกินก้อย
อ่าถ้าเป็นทางอีสานก็ ลองชิมเบิง
ลองกินเบิ้ง
อืมแล้วก็ถ้าเป็นภาษาไทยนี่ก็ลองชิมดูได้ แต่ยังได้ก็ฝากไว้ตัว
ครับผม
มีอย่างฝากแหม มีอย่างจะอู้ก็
ขอฝากไอ้ ทีมงานขี้โม้เมืองเหนือ ในเด้อครับ เป็นอาจจะเป็นช่องน้อยๆเนาะตอนนี้มันก็ยังพัฒนาใหญ่ก็ผู้ใดติดตามเขามาติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณนักๆเนาะแล้วก็ มาดูแล้วก็ ไปดูมานี่มาแล้ว เกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคนของคนดูที่มาดูอ่ะ บ่ได้กด subscribe เขา ที่มาดูนี่คือบ่ได้กด
<laughs>
subscribe เขาแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ก็ซอย กด subscribe ได้เลยครับ
อ่ากด subscribe กำ <laughs> อ่านว่าก็
โมเมนต์คำว่าเบิ่งซื่อๆเด้
เออ <laughs> ก็อัน ไอ โปรเจกต์ของเขานี่ คือประมาณว่าเราเราเราจะไปช่วยเหลือไอ้นะ
ครับ
เชื่อเลยว่าคนเหนือนี่เป็นคนใจบุญ ถ้ามาดูแล้ว
แมน
กด subscribe ช่องนี้คือกำ แล้วคนอีสานเหรอ
เอ้า
ใจบุญก่อน
โอ้ นี่แหละสุดยอด
ป้าสุดยอด
อืม
อีต้องได้นัก <laughs> ต้องได้นักแน่นอน เดือนหน้าต้องถึงแน่นอน แล้วก่อนสิ้นปีต้องถึงเนาะถ้าถ้าคนอีสานว่าใจบุญนี่เนาะ
เอา เออ ใจ
คนเหนือก็ใจบุญเหมือนกันนะ
คนไทยใจบุญเบิดสุคนล่ะครับ
แม่นครับคนไทยนี่ใจบุญ
อืม บ่แม่นว่าแต่คนอีสานคนเหนือคนใต้ ใจบุญเบิดเลยครับ
ได้ก็รอดูหนึ่งพัน
ครับผม
subscribe ว่าเราจะไปทำอะไรอย่าง เกี่ยวกับ โครงการนี้
ครับ
เนาะยังได้ก็ ไปดูพี่หนาน
แมน
เดทกันต่อ พี่หนานเดทแกเยอะ
อืม
<laughs> อ่ะไปไปดูพี่หนานเดทกันต่อเนาะอ่ะไป
<laughs> คนมาหยิบอ่ะ ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับรวมถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะแต่กี้พี่แหนนลืมสวัสดีเพราะดีใจพอพอดีอัน ทางผู้กำกับอันร้อยบาทพี่แหนนโทรมาบอกฮือเนาะพี่แหนนดีใจเนิ่มเดี๋ยวนี้นะเนาะอัน หลังจากที่ได้แปะกับผู้กำกับร้อยบาทเนาะกับพระเอกร้อยล้านของพี่แหนนแล้วก่อนพี่แหนนจะมี เรื่องมาขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ
เรื่องอย่างพี่หนาน
ไอ้จากกล้องมาฮู้แกเดี๋ยวนี้นะ ยอด subscribe ของเราได้ร้อยปลายแล้วเนอะเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ แต่น่ะ
เออ
เอาเฮาสองคนกับมอก็ถ่ายเฮาบ่หมูฮูเด้
กันนะ
เอาไปว่าไปได้นี่ช่องเฮา
อัน พอดี
ครบร้อยซับแล้วกะ
ครบร้อยละร้อยปลายแล้วเดี๋ยวนี้อันพี่แหนนก็ถือโอกาสนี้เนาะมาขอขอบคุณ
ร้อยแปดล่ะเอา
เอฟ ซี กู้คนกู้ท่านนะครับที่ติดตามกด subscribe ช่วยพี่แหนนเขาเมื่อได้ sub มาร้อย sub ละเดี๋ยวนี้เป้าหมายของเราก็อยู่ที่พัน sub นะครับ พัน sub ขึ้นไปแล้วเราก็จะได้ทำโครงการดีๆเนาะครับเนาะ ที่ตามอย่างที่อันผู้กำกับร้อยบาทพี่แหนนได้อู้ไว้นะครับและท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ขอกรุณาช่วยกันนะครับ อู้ว่าช่วยกันเถอะ ช่วยกันให้กดกด subscribe กดถูกใจนั่นนะกดกระดิ่งตัวช่วยพี่แหนนช่องพี่แหนนขี้โม้เมืองเหนือของพี่แหนนเขาต้วยนะครับแล้วเราจะได้ร่วมทำบุญไปด้วยกันเนาะครับเนาะ ก็มันก็ยังเหลือระยะทางแห่งไกลอยู่แล้วเราจะต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปด้วยกันนะครับถ้าอย่างไรพี่แหนนก็ขอขอบคุณหนักๆนะครับขอบคุณจากใจแท้ๆนะครับแล้วก็พี่แหนนก็ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับเนาะแล้วพี่แหนนจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้แหมวันนี้พี่แหนนขอฉลองกันเรื่องนี้นะ เอา
อะไรอย่างพี่หนาน
นี่อ๋อแต่ก็หยอกหยอกหยอก
โอ้อะไรอย่างเนี่ยมาแป้ว
ป่อต้องไปหาโจรกันเหรอ
มาโทรมาโจมาฉลอง
หาโจรหน่อยกัน เคยฉลองไงกันเนอะครับเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อโต้ หนึ่งร้อยซับครับ
ครับโอ้แม่หยอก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 
ขอบคุณครับ เอา
แล้วผมก็จะลวด ลาไปก่อนนะครับเนอะหัวที่กำ
โอ้หวานนักเกเนี่ยพี่หนาน
ชื่นใจปุ๊ด
อ๋อ
หมดอกหมดใจได้นะ ขอบคุณท่านผู้ชมนักๆนะครับเนอะที่ช่วยกันติดตาม ต่อไปพี่แหนนจะทำคลิปออกมานักๆครับ